ครับ ดู แม่คะนิ้งกันนะครับ ตรง ค่ายทหาร ครับ แม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งนะครับ วันนี้วันที่สอง วันนี้วันที่สองมกรานะครับ แม่คะนิ้ง เต็มยอดดอยเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดองศานะครับเจ็ด ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ แม่คะนิ้งวันที่สอง มกรานะครับ นี่วันที่สองมกรานะครับ
ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะฮะพระเครื่องนะครับวันนี้ครับตู้พระเครื่อง
ขาวไปเลยนะครับ
สยามนะครับลองมาดูนะครับว่าตู้พระเครื่อง
ตรงนี้นะครับ
แดนสยามนะครับ
ก็ประมาณ
มงคลพระเครื่องอะไร
อุณหภูมิสูงขึ้นมานะครับ เมื่อเช้าห้าตอนนี้เจ็ดแล้วนะครับ
กาปลุกอะไรนั่นแหละ
โอ้นี่วัน
คนนู้นเนี่ยปลุกไม่ตื่น
ที่สองนะครับ วันที่สอง มกราคม หกเจ็ดนะครับ ที่สองมกรา
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ห้าองศา มีคน มาเยอะครับ